อีกไม่กี่วันพระจันทร์จะเต็มดวงเอาพระจันทร์ดวงโตๆ ที่ใกล้เต็มดวงมาฝากพี่น้องกันค่ะ พระจันทร์เต็มดวงหมายความว่า วันคืนก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปใกล้ถึงข้างขึ้นนะคะ ข้างขึ้นอากาศจะดีจ้า ดูเลยเรารอชมฟูลมูนกันนะคะพี่น้องค่ะ เวลาขณะนี้จะ 3 ทุ่มแล้วจ้า สภาพบรรยากาศของประเทศเดนมาร์กและก็อีกหลายประเทศทางยุโรปก็ เวลาขณะนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ แต่เนื่องจากว่าช่วงเช้าทั้งวันมืดมัว ฟ้าเป็นสีเทาแล้วก็ฝนตกตอนช่วงเช้านะคะ หนาวเย็นค่ะ ตอนนี้ก็อากาศหนาว แต่ยามเย็นอากาศดีค่ะ เสียงนกเสียงวัวร้องกันสนั่นเลยจ้า